การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์คือหนึ่งในการปรับตัวของโรงแรมแห่งนี้นะครับ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการลดค่าใช้จ่ายต้นทุนด้านพลังงานที่ปัจจุบันยังค่อนข้างสูงและไม่มีทีท่าว่าจะปรับลดลงแต่อย่างใด ผู้ประกอบการโรงแรมก็บอกว่าในช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคมเป็นช่วงขาลงด้วยของสถานประกอบการเป็น low season green season และภาคการท่องเที่ยวในภาคเหนือก็อาจจะไม่ได้เป็นช่วงที่ high season สักเท่าไหร่เนื่องจากว่าอยู่ในช่วงกลางหน้าฝน แต่ค่าใช้จ่ายยังเพิ่มสูงขึ้น การปรับเปลี่ยนรูปแบบพลังงานมาใช้พลังงานทดแทนจึงเป็นส่วนหนึ่งในการลดต้นทุนครับ
แต่การลงทุนหรือการทำธุรกิจน่ะเราก็ต้องมีการควบคุมเรื่องต้นทุนพอสมควร เพราะว่าเราเองเรามีต้นทุนหลายเรื่องนะคะต้นทุนเรื่องภาษี ต้นทุนเรื่องค่าน้ำค่าไฟ ต้นทุนเรื่องบุคลากร ต้นทุนเรื่องสินค้าอุปโภคบริโภคที่เราต้องทำเหมือนซื้อมาขายไปนะคะต้นทุน supply อะไรทั้งหลายแหล่ในอุตสาหกรรมเนี่ยเราซื้อเท่ากับคนอื่น เพราะฉะนั้นเราก็คงต้องมีการ conscious เรื่องว่าเวลาไหนที่เราสามารถหรือจุดไหนของต้นทุนเนี่ยเราสามารถ ประหยัดได้บ้าง
นอกจากนี้นะครับภาคการท่องเที่ยวและโรงแรมยังออกมาบอกว่าสภาวะสุญญากาศทางการเมืองมีผลต่อการท่องเที่ยวและยอดการเข้าจองห้องพักเป็นอย่างมาก เนื่องจากยังไม่มีการดำเนินการและวางแผนส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงนี้ จึงอยากจะเสนอให้ภาครัฐมีการเร่งจัดตั้งรัฐบาลเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ครับก่อนหน้านี้มีการสำรวจความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการที่พักโรงแรมที่จัดทำโดยธนาคารแห่งประเทศไทยก็พบว่าผู้ประกอบการโรงแรมมองว่าข้อจำกัดหรืออุปสรรคในการลงทุนต้นทุนบริหารเช่นค่าแรงค่าไฟถือว่าเป็นอุปสรรคในการลงทุนอันดับแรกครับรองลงมาก็เป็นเรื่องของความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจไทยการขาดแรงงานที่มีทักษะและความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกนะครับก็เป็นความท้าทายของผู้ประกอบการโรงแรมรวมทั้งเรื่องของเศรษฐกิจจีนที่อาจจะยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ก็ทำให้นักท่องเที่ยวจีนออกมาเที่ยวต่างประเทศน้อยลงมาไทยก็เห็นภาพค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าตัวเลขอาจจะยังไม่เป็นไปตามที่หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าหลังสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า คลี่คลายน่าจะมามากกว่านี้แต่แน่นอนว่าความหวังตอนนี้ก็อยู่ที่รัฐบาลชุดใหม่ถ้าเกิดว่าเข้ามาบริหารได้แล้วในตัวนายกรัฐมนตรีได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นใคร
อา ค่ะ
นะครับมาบริหารก็จะมีแคมเปญมีนโยบายในการที่จะดึงดูดเม็ดเงินด้านการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นด้วย
ค่ะ นอกจากนี้ต้องดูนโยบายในภาพรวมที่มีการหาเสียงกันเอาไว้ด้วยนะคะ หลายคนไปค้นหาข้อมูลดูแล้วนะคะว่า นโยบายของพรรคเพื่อไทยที่เกี่ยวข้องกับพลังงานไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่าไฟเนี่ยสุดท้ายถ้าหากว่าเข้ามารับตำแหน่งเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยจะลดได้เลยทันทีหรือเปล่าเพราะว่าทางกกพเองนะคะได้มีการประกาศค่าไฟงวดสุดท้ายของปีนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมกันยายนถึงธันวาคมคุณผู้ชมจะต้องจ่ายกันที่หน่วยละสี่บาทสี่สิบห้าสตางค์นะคะ
ครับ ครับ ครับ
อืม
ไม่รู้ว่าพอรัฐบาลใหม่เข้ามาแล้วเนี่ยจะได้ลดค่าน้ำค่าไฟหรือว่าค่าน้ำมันกันหรือเปล่าด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะแต่แม้คุณสิริมาดิฉันแอบได้ยินว่ากระทรวงพลังงานเนี่ยอาจจะไม่ใช่ของเพื่อไทยนะสิคะ
อ่า
อา
โอ้อันนี้ต้องลุ้นกันต่อนะคะเดี๋ยวต้องรอการแถลงความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ